สวัสดีครับผมก็พบกันนะครับอีกครั้งหนึ่ง วันนี้เป็นเช้าวันพฤหัสบดีที่ 18 เดือนพฤศจิกายน ปีพุทธศักราช 2564 ตามความเชื่อเดิมในศาสนาพราหมณ์ฮินดู ได้มีการนับถือเทพเจ้านามว่าพระพฤหัสบดี หรือพระนามเดิมว่าครุเทวา ความเป็นครูของเทวดา ซึ่งคำว่าครุไปพ้องเสียงกับคำว่าครุในภาษาบาลีที่แปลว่าหนัก เปรียบเหมือนกับครูบาอาจารย์ที่ต้องคอยแบกรับภาระในการสั่งสอนศิษย์ให้มีความรู้ให้เป็นคนดี ซึ่งเป็นภาระที่หนักมากๆนะครับ ที่ผมกล่าวมาในเบื้องต้นเนี่ยเนื่องจากว่าผมเนี่ยมีความเป็นห่วงคุณครูอยู่ท่านหนึ่ง ที่ผมเนี่ยมีโอกาสได้พบท่านนะครับ ก่อนที่ท่านจะประสบปัญหาเกี่ยวกับภัยพิบัตินะอุทกภัยน้ำท่วมนะครับ ก็คืออาจารย์วิทยาการในเทคนิค นะในช่วงเวลานี้นะครับ ผมรู้สึกว่าเป็นห่วงท่านมากๆ แล้วก็อยากจะส่งกำลังใจ อยากจะส่งแรงใจให้กับอาจารย์วิทยา มีกำลังใจที่จะต่อสู้ฝ่าฟันกับอุปสรรคที่ยากลำบากที่สุดในชีวิต ผมในฐานะที่เป็นลูกศิษย์ของท่านนะคำว่าเป็นลูกศิษย์เนี่ยผมอาจจะไม่ใช่ศิษย์โดยตรง แต่ผมก็ถือได้ว่าท่านเป็นคุณครูของผม เนื่องจากว่าผมเนี่ยได้ศึกษาหาความรู้จากหนังสือของอาจารย์วิทยาท่าน หลากหลายประเด็น หลากหลายข้อความ หลากหลายเล่มมากๆนะ ก็นับได้ว่าผมเนี่ยเป็นลูกศิษย์ท่านคนหนึ่ง อยากจะส่งแรงใจ อยากจะส่งกำลังใจให้กับท่านนะแล้วก็อยากจะขอเชิญชวนเพื่อนสมาชิกทุกๆท่านที่มีโอกาสแวะเวียนนะครับ ได้เข้ามาฟังคลิปนี้ ส่งกำลังใจให้กับอาจารย์วิทยาได้ฝ่าฟันอุปสรรคที่ยากลำบากที่สุดนะให้ผ่านพ้นไปได้ด้วยดี แล้วก็มีกำลังใจที่ดีเยี่ยม ในคลิปนี้ทั้งหมดทั้งมวล จุดประสงค์เดียวของผมก็คือ อยากจะขอส่งมอบกำลังใจ ในฐานะที่ผมเป็นลูกศิษย์ของท่าน แล้วก็เชิญชวนเพื่อนสมาชิก ที่เป็นลูกศิษย์ลูกหาของท่านได้ส่งมอบกำลังใจให้กับอาจารย์วิทยา ให้ท่านมีความสุข มีสุขภาพกาย สุขภาพใจที่ดี แล้วก็แข็งแรงโดยเร็ววัน นะครับ ก็ขออนุญาตนะครับ ส่งกำลังใจให้กับอาจารย์วิทยานะครับ